วันนี้เราจะพาไปดูสิบความเชื่อผิดๆของคนไทย ที่หลายคนทำไปเพราะโบราณว่า ทำเพราะกลัว หรือทำต่อๆกันมา ซึ่งไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าทำไปเพราะอะไร ความเชื่อที่หนึ่ง การร้องขอรอผลดลบันดาล คนไทยมักเชื่อว่าเราสามารถที่จะไปจุดธูปขอหวยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อย่างข่าวล่าสุดที่ไปไหว้ก้อนหินที่รูปร่าง ในมุมมุมหนึ่งคล้ายงูใหญ่หรือพญานาค แต่จริงๆแล้วก็เป็นเพียงแค่หินชนิดหนึ่ง เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ ไม่สามารถอวยพรให้เราได้ หรือจะเป็นอย่างอื่นที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ และพากันไปขอ ก็ไม่มีใครสามารถให้เราได้ ถ้าให้ได้ทุกคนที่ขอจะต้องได้ทุกคน แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่ได้โชคลาภนั้นไม่ได้เกิดจากการร้องขอรอผลดลบันดาล แต่เกิดมาจากโภคทรัพย์ที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ จากการทำทาน การจาคะ จึงส่งผลให้เขาได้รับโชคลาภมายังปัจจุบัน ใครที่ไม่เคยสร้างเอาไว้ ขอให้ตายยังไงก็ไม่มีทางได้ ความเชื่อที่สอง ห้ามส่องกระจกตอนกลางคืน คนโบราณว่าห้ามส่องกระจกตอนเที่ยงคืน เพราะเชื่อว่าจะเห็นผี ที่มาคือความเชื่อสมัยก่อนที่กระจกเป็นของหายาก คนตายในห้องที่มีเงาในกระจกมักถูกเข้าใจว่าผีอยู่ในนั้น แต่ถ้ามองด้วยธรรม กระจกไม่ได้น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวก็คือสิ่งที่สะท้อนอยู่ในใจเรา เพราะทุกครั้งที่ส่องกระจกตอนกลางคืน ใจเงียบ จิตเราจะเห็นเงาแห่งตน ที่เราปิดบังไว้จากคนอื่น เราจะส่องกระจกตอนไหนก็ไม่เกี่ยวกับว่าจะเจอผีหรือเจออะไร ที่เขาห้าม อาจจะมาจากการที่เราสลึมสลือตื่นขึ้นมาเห็นหน้าตัวเองและตกใจมากกว่า ความเชื่อที่สาม ห้ามตัดผมวันพุธ ความเชื่อนี้มาจากยุคโบราณในราชสำนัก วันพุธเป็นวันโกนผมของกษัตริย์ จึงห้ามชาวบ้านทำเพื่อไม่ให้เทียบชั้น ปัจจุบัน วันพุธกลายเป็นวันต้องห้ามโดยไม่รู้ที่มา พระท่านจึงเตือนว่า อย่าเชื่อวันให้เชื่อกรรม ตัดผมวันไหนไม่สำคัญ สำคัญว่ามือที่ตัดผมนั้นสุจริตไหม เพราะถ้าตัดผมวันดีแต่ใจคิดชั่วมันก็ไม่ดีอยู่ดี วันดีไม่ทำให้ชีวิตดี แต่การกระทำดีต่างหากที่ทำให้วันดี ความเชื่อที่สี่ การแขวนพระสามารถคุ้มครองเราได้ หลายคนห้อยพระจนเต็มคอ เพราะคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งปลอดภัย แต่หลวงปู่มั่นเคยกล่าวไว้ว่าของดีอยู่ที่ใจ ถ้าใจชั่วของดีแค่ไหนก็กันกรรมไม่ได้ พระเครื่องไม่สามารถคุ้มครองอะไรเราได้ แต่คือเครื่องที่เตือนใจให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้า ให้เราไม่ทำบาปต่างหาก สิ่งที่จะคุ้มครองเราได้คือศีล สติ ที่อยู่กับเราในทุกขณะจิต ความเชื่อที่ห้า ทำบุญแล้วชีวิตต้องรวย หลายคนทำบุญหวังรวย หวังโชค หวังถูกหวย แต่ลืมไปว่าบุญไม่ใช่การซื้อผลตอบแทน พระพุทธเจ้าสอนว่า บุญคือการชำระใจให้สะอาด บางคนทำบุญมากแต่ยังทุกข์เพราะใจยังโลภ บางคนทำบุญน้อยแต่สุขเพราะใจบริสุทธิ์ บุญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่จำนวนความสำนึกในใจ การทำบุญที่ถูกต้องจะต้องทำโดยอย่าให้ตัวเองเดือดร้อน มีแค่ไหนทำแค่นั้น การทำบุญหวังผลมีผลมากแต่ขาดอานิสงส์ การทำบุญเราทำเพื่อการละความตระหนี่ถี่เหนียว ความเชื่อที่หก เด็กเกิดวันพุธกลางคืนดวงแข็ง คนโบราณเชื่อว่าเด็กพุธกลางคืนดวงแข็งต้องเลี้ยงยาก แต่หลวงพ่อชาเคยพูดว่า ดวงแข็งหรือไม่แข็งไม่สำคัญเท่ากับกรรมของเขา เด็กทุกคนคือผ้าขาว ถ้าเราวาดด้วยศีลธรรม เขาจะเป็นแสง ถ้าเราวาดด้วยอคติ เขาจะกลายเป็นเงา อย่าให้ดวงเก่ามากำหนดอนาคตของใจเรา กรรมคือผลจากการกระทำ ไม่ว่าจะเกิดวันไหนก็ตาม การกระทำดีก็ย่อมได้ผลดี การกระทำชั่วก็ย่อมได้ผลชั่ว ไม่เกี่ยวว่าเราจะเกิดกลางวันกลางคืนวันไหนก็ตาม ความเชื่อที่เจ็ด ไปงานศพกลับบ้าน ห้ามเข้าบ้านคนท้อง คนเฒ่าคนแก่เตือนเสมอว่า อย่าเพิ่งเข้าบ้านคนท้อง เดี๋ยววิญญาณจะตามมา บางคนถึงขั้นยืนรดน้ำมนต์หน้าบ้านก่อนเข้า เหมือนต้องชำระล้างสิ่งอัปมงคล แต่ในทางธรรม พระท่านอธิบายว่า ความตายไม่ได้แพร่เชื้อ ความเศร้า ความกลัวต่างหากที่เราแพร่ต่อกันเอง วิญญาณไม่ได้ตามเราเพราะกินศพ แต่เพราะใจเรายังยึดติดอยู่กับความตาย แล้วก็ปรุงแต่งกันขึ้นมาเองว่า วิญญาณตามกลับมา ไม่ต้องกลัววิญญาณจากศพ เพราะเมื่อตายแล้วจะไปเกิดทันที แต่ให้เรากลัวใจที่ไม่รู้จักปล่อยวาง ความเชื่อที่แปด อย่าทำดีมาก เดี๋ยวโดนเอาเปรียบ ความเชื่อนี้อันตรายที่สุดในยุคนี้ หลายคนบอก อย่าทำดีเลย คนดีมักโดนรังแก แต่ลืมไปว่า การทำดีไม่ได้ทำเพื่อให้ใครเห็น แต่เพื่อรักษาความสงบในใจเรา พระอาจารย์องค์หนึ่งกล่าวไว้ว่า ทำดีแล้วทุกข์บ้าง ก็ยังดีกว่า ทำชั่วแล้วสุขชั่วคราว กรรมดีไม่เคยสูญ แม้คนไม่เห็น แต่ใจเราจำได้เสมอ ความเชื่อที่เก้า บวชแล้วพ่อแม่จะได้ขึ้นสวรรค์แน่ๆ คนไทยเชื่อกันมานานว่า ลูกชายต้องบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ เพราะเมื่อบวชแล้วพ่อแม่จะได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน แต่ที่จริงแล้ว การบวชเป็นเพียงโอกาสในการทำบุญ ไม่ใช่ใบเบิกทางขึ้นสวรรค์ มีชายคนหนึ่งบวชตามคำขอแม่หวังจะให้แม่ได้บุญ แต่ในวัดเขากลับมัวเล่นแต่โทรศัพท์ นอนทั้งวันไม่ฟังธรรม ไม่ปฏิบัติภาวนา ครบพรรษาก็ลาสิกขาออกมา แม่ดีใจที่ลูกบวช แต่ในทางธรรม กรรมดีไม่ได้เกิดจากผ้าเหลือง กรรมดีเกิดจากใจที่รู้ธรรมะ พระที่ไม่ปฏิบัติชื่อว่าผู้ครองเพศ ไม่ใช่ผู้ครองธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า บวชเพื่อขัดเกลากิเลส ไม่ใช่เพื่ออวดบุญ ถ้าบวชแล้วได้ฝึกใจ รู้จักอภัย รู้จักละวาง แม้ไม่สึกกลับมา พ่อแม่ก็ได้บุญใหญ่กว่าบวชร้อยครั้ง การทดแทนบุญคุณแม่พ่อที่สูงสุด คือการสอนให้แม่พ่อรู้ธรรม ละจากการกระทำบาป สอนให้ออกจากการเห็นผิด จงบวชด้วยความศรัทธา ไม่ใช่เพราะใครสั่ง ความเชื่อที่สิบ กรรมแก้ได้ด้วยพิธี หลายคนโดนหลอกให้แก้กรรมด้วยการเสียเงิน พระพุทธเจ้าสอนว่า กรรมแก้ได้ด้วยการไม่ทำกรรมซ้ำ ไม่มีน้ำมนต์ใดล้างกรรมได้ ถ้าใจเรายังสกปรก ถ้าอยากให้กรรมเก่าหมด ต้องสร้างกรรมใหม่ที่ดีทับมัน เหมือนหยุดเติมน้ำสกปรก แล้วเติมน้ำใสแทน กรรมไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าใจ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเชื่อโดยไม่ใช้ปัญญา คือต้นเหตุของความทุกข์ โลกสมัยนี้ไม่ได้ต้องการคนมีศรัทธามากที่สุด แต่ต้องการคนที่มีศรัทธาพร้อมปัญญา ศรัทธาทำให้เดินได้ แต่ปัญญาทำให้เดินไม่หลง อย่าเชื่อจนกว่าจะเข้าใจ อย่ากลัวจนลืมเหตุผล เพราะธรรมะไม่เคยขัดกับความจริงของโลก